สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงหน่วยที่ 5 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์กันครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ โดยเรามาเริ่มกันที่บทบาทของหน่วยนี้กันก่อนนะครับ หน่วยที่ 5 นั้นมีบทบาทหน้าที่ในการตรวจสอบสถานการณ์ต่างๆ ภายในครับ โดยในหน่วยนั้นยังมีเรือนจำพิเศษที่มีไว้ขังนักโทษที่มีพลังแข็งแกร่งระดับหัวหน้าหน่วยขึ้นไปไว้ด้วยครับ ในส่วนของหัวหน้าหน่วยคนแรกนั้น นั่นคือไอเซนโซสุเกะนั่นเองครับ เขานั้นเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยนี้ครับ นั่นเป็นเพราะเขานั้นเป็นผู้นำของโทเซนและงินในการทรยศโซโซไซตี้ โดยในอดีตนั้นเขาเป็นรองหัวหน้าหน่วยของชินจิมาก่อน และหลังจากที่ชินจิโดนเนรเทศออกจากโซโซไซตี้ เขาจึงได้เป็นหัวหน้าหน่วยต่อจากชินจิครับ ไอเซนนั้นเป็นคนที่มีลักษณะปรากฏเป็นชายที่ดูอ่อนโยน มีผมและดวงตาสีน้ำตาล และสวมแว่นตาทรงเหลี่ยมครับ ไอเซนนั้นเป็นผู้รอบรู้เป็นอย่างมาก เขานั้นมีนิสัยที่สุภาพ พูดจานุ่มนวล เขามักจะเรียกผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยชื่อที่ไพเราะเสมอ และเขาไม่ค่อยแสดงอาการตื่นตระหนกหรือความทุกข์ใจออกมาให้เห็นครับ เพราะเขานั้นมักจะวางแผนสถานการณ์ทั้งหมดไว้ล่วงหน้าอย่างดี และเมื่อใดก็ตามที่เผชิญหน้าศัตรู ไอเซนจะทำตัวสบายๆ และไม่ใส่ใจ พยายามที่จะพูดคุยเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งมักจะสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่เขาพูดคุยด้วยอยู่เสมอครับ แต่สุดท้ายนะครับ นี่ก็เป็นเพียงการใส่หน้ากากเพื่ออำพรางความทะเยอทะยานที่น่าอันตรายของเขา ความจริงแล้วเขาไม่ค่อยแยแสในตัวลูกน้องมากนัก และเต็มใจที่จะใช้ทุกคนที่อยู่รอบตัวเขา เพื่อเป็นตัวประกันที่ทำให้เขาบรรลุเป้าหมาย ซึ่งแน่นอนครับรวมถึงการกำจัดหรือฆ่าคนที่ขัดขวางเขาไม่ให้บรรลุเป้าหมายด้วยครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงด้านพลังและความสามารถของเขากันครับ ไอเซนนั้นมีความฉลาดเป็นอันดับต้นๆในเรื่องบลีชเทพมรณะ โดยเขานั้นรอบรู้ในประวัติศาสตร์กลยุทธ์และชั้นเชิงของโซโซไซตี้และมีความรู้ที่หลายคนไม่รู้จัก เช่น การมีอยู่ของกุญแจวังราชันวิญญาณ และวิธีการสร้างของมัน อีกทั้งเขานั้นได้สร้างฮอลโลและอารันคาขึ้นมาหลายตัว เพื่อหลีกเลี่ยงข้อสงสัยในการทดลองของเขา จากคนส่วนใหญ่ในโซนโซไซตี้ อีกทั้งเขานั้นยังเป็นคนที่ตอบโต้ความสามารถชิไคของชินจิได้อีกด้วยครับ ยังไม่หมดนะครับ เขายังมีความสามารถด้านการใช้วิถีมารที่โดดเด่นกว่าหัวหน้าหน่วยคนอื่นอีกด้วยครับ ดูได้จากตอนที่เขาใช้วิธีทำลายที่ 99 ในการโจมตีโคมามุระครับ เรียกได้ว่าสมกับที่เขานั้นเป็นบอสอีกหนึ่งตัวของบลีชกันเลยละครับ ส่วนในด้าบดาฟันวิญญาณของเขานั้นมีชื่อว่าเคียวกะซุยเงซึซึ่งปรากฏเป็นดาบธรรมดา มีบริเวณกระบังดาบเป็นรูปคล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และมีด้ามจับเป็นสีเขียวครับ โดยมีคำปลดปล่อยว่าจงแหลกสลายเคียวกะซุยเงซึลักษณะของดาบนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แต่มันนั้นจะมีความสามารถในการควบคุมประสาทสัมผัสทั้ง 5 จนถึงจุดที่สามารถทำให้เป้าหมายตีความรูปร่างมวลความรู้สึก และกลิ่นของบุคคลอื่นผิดไปว่าเป็นของศัตรู โดยเงื่อนไขการเริ่มต้นสะกดจิตคือให้ศัตรูเห็นเคียวกะซุยเงสึในจังหวะที่ปลดปล่อยดาบ หลังจากเห็นเพียงครั้งเดียว คนคนนั้นก็จะโดนการสะกดจิตทุกครั้งที่ดาบปลดปล่อยออกมา โดยการสะกดจิตของเคียวกะซุยเงสึนั้นเรียกได้ว่าเป็นการสะกดจิตโดยสมบูรณ์เลยหรอครับ นั่นก็เพราะว่าต่อให้ศัตรูรู้ว่าโดนสะกดจิตอยู่ ศัตรูก็ไม่สามารถออกจากการสะกดจิตของเขาได้อยู่ดีครับ ในส่วนของบังไคของเขานั้นไม่มีการเปิดเผยออกมาครับ เรียกได้ว่าแค่ความสามารถด้านชิไคก็โกงจนไม่รู้จะสู้ด้วยยังไงแล้ว ไม่นึกเลยครับว่าถ้ามีบังไคจะโกงขนาดไหน
砕けろ。強化水月。
คนถัดมานะครับนั่นคือฮิราโกะชินจิครับ โดยในฐานะหัวหน้าหน่วยนั้นฮิราโกะถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าหน่วยถึง2ครั้งครับ นั่นก็เป็นเพราะเขาเคยถูกเนรเทศมาก่อนเมื่อ100 กว่าปีก่อน จากเหตุการณ์ทดลองของไอเซนนั่นเอง ชินจินั้นมีลักษณะเป็นยมทูตเพศชาย ดวงตาสีน้ำตาลและผมสีบลอนด์ยาวครับ การแสดงออกทางสีหน้าของเขานั้นเผยให้เห็นฟันบนของเขา ในตอนที่เขาปรากฏตัวให้อิจิโกะเห็นเป็นครั้งแรกนั้น เขาสวมเครื่องแบบนักเรียนคาราคุระแบบมาตรฐาน แม้ว่าปกติแล้วเขาจะสวมกางเกงขายาว เสื้อเชิ้ตและเนคไทก็ตาม ชินจินั้นมีนิสัยค่อนข้างตลก และมีความคึกคะนองเล็กน้อยในสถานการณ์ที่ไม่ร้ายแรง เขานั้นมีท่าทีการประสาทในสถานการณ์ปกติ และดูเหมือนจะชอบสร้างความรำคาญให้กับฮิโยริอีกด้วยครับ ซึ่งเขานั้นก็จะถูกประทับด้วยรองเท้าแตะของฮิโยริอยู่เสมอครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆ นั่นเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่รู้ถึงท่าทางที่ดูน่าสงสัยในตัวไอเซน อีกทั้งเขายังจับไอเซนในตอนที่แอบซุ่มอยู่ได้เกือบทุกครั้งเลยละครับ
いつまでそこで見とんねん。宗介。
ถัดมาในด้านพลังของเขานะครับ ชินจินั้นมีแรงดันวิญญาณ2รูปแบบทั้งส่วนที่เป็นแรงดันวิญญาณของยมทูตและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นฮอลโล โดยเราจะมาเริ่มกันที่พลังด้านยมทูตกันก่อนนะครับ นั่นคือดาบฟันวิญญาณของเขานั่นเอง ดาบฟันวิญญาณของเขามีชื่อว่าซาคานาเดะครับ โดยมีคำปลดปล่อยก็คือจงโค่นล้มซาคานาเดะ โดยในสถานะชิไคนี้ ผู้ที่ห้อยตรงดาบจะกลายเป็นวงแหวนขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ซาคานาเดะหมุนรอบมือของชินจิได้ โดยที่เขาไม่ต้องจับส่วนใดส่วนหนึ่งของดาบ มีใบดาบตรงและเพรียวบาง โดยปลายดาบจะมีลักษณะเอียงเหมือนมีดโกน และมีรู5รูตามความยาวของดาบครับ โดยเมื่อชินจิต้องการใช้ความสามารถของดาบนั้น เขาจะหมุนดาบและจะปรากฏหมอกสีชมพู เพื่อที่จะนำพาศัตรูนั้นไปยังโลกสลับด้านครับ โดยไม่ใช่เพียงแค่ความการรับรู้ทิศทางเท่านั้นที่เปลี่ยนไป สายตาของคู่ต่อสู้รวมถึงทิศทางของการโจมตีที่เข้ามา และบริเวณที่บาดเจ็บก็จะกลับด้านเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นชิไคที่รับมือยากอีกชิไคหนึ่งเลยล่ะครับ
倒れろ。魚で。
ในด้านบังไคของเขานั้นมีชื่อว่าซาคาชิมะโยโกชิมะฮัปโปฟุซางาริ เมื่อเขาเปิดใช้งาน จะปรากฏเป็นแท่นรูปดอกไม้นาเดชิโกะใต้ฝ่าเท้าของเขา อานุภาพของบังไคนั้นจะเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรู และเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรครับ โดยมันจะส่งผลต่อทุกคนที่อยู่ในรัศมีของบังไคของเขา มันนั้นไม่แยกแยะทั้งมิตรและศัตรูและจะสะกดให้ทุกคนในรัศมีบังไคสังหารกันจนกว่าจะหมดสิ้นไป โดยความสามารถนั้นเองทำให้เขาถูกสั่งไม่ให้ใช้บังไคในโซโซไซตี้ครับ
ならそろそろ奇跡の時間や。ひっくり返したるわ。挽回。坂島横島八方。
ต่อมานะครับนั่นคือพลังฮอลโลในตัวเขานั่นเองครับ โดยมันจะปรากฏออกมาในรูปแบบหน้ากากครับ โดยหน้ากากฮอลโลของชินจินั้น จะดูคล้ายกับหน้ากากของฟาโรห์อย่างมาก มันจะมีหูสั้นยาวห้อยลงมาทางด้านหลังคอของเขา และเมื่อสวมหน้ากากฮอลโล ตาขาวของชินจิเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท และม่านตาของเขากลายเป็นสีเทาด้วยครับ โดยมันจะทำให้ชินจิมีความรวดเร็วและแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก โดยในบางครั้งความเร็วของเขาอาจเทียบเท่าหรือเหนือกว่าโทเซนเลยหรอครับ โดยนอกจากนี้เขานั้นยังสามารถยิงเซโร่ได้อีกด้วย มันนั้นมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก ขนาดที่ว่าสามารถไล่ต้อนเอสปาด้าหมายเลข 6 ได้เลยหรอครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ